สวัสดีครับ วันนี้นะครับช่างนุ้ยนะครับพาเข้าป่านะครับ หาเห็ดนะครับ เมื่อกี้เดินจากข้างล่างตีนเข่าขึ้นมานะครับ อันนี้ก็ถึงยอดเข่าแล้ว เห็ดโคนมันออกครับ ก็เลยมาเที่ยว ดูสักหน่อย เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆนะครับ ได้ชมบรรยากาศ ในป่านะครับ คนเดียวเลยนะครับวันนี้ อาชีพคนเรานะครับบางทีมันก็ทำงาน เหนื่อยนะครับ หลายๆอาชีพนะครับ มันก็จะมีความเหนื่อยล้า ร่างกายก็เริ่ม ไม่ค่อยดีนะครับเพื่อนๆก็ทุกคนก็คงจะทราบกันดี คือเราทำงานมากๆนะ เราก็ต้องพักผ่อน ตอนนี้ว่า เราจะพักผ่อนโดยวิธีไหนนะครับแล้วแต่สถานที่ แล้วก็โอกาสของแต่ละคนนะครับ จะได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์นะครับข้างล่าง ข้างล่างเขาเนี่ยมันจะเป็น สนามกบสองเผานะครับก็พาเด็กๆลูกนะครับแล้วก็ ลูกน้องแล้วก็เพื่อนๆของลูกนะครับ พามาขี่วิบากมันมีสนามนะครับเพื่อ เรารองรับไม่ให้เด็กไปแว้นตามถนนนะครับ ก็เลยพามาขี่ส่วนตัวผมเนี่ย ก็ถืออุปกรณ์ เข้ามานะครับบนยอดเขา จะมาดูเห็ดนะครับนี่การเดินป่านะครับนี่ เราต้องทำตำหนิไว้นะครับเล็กๆอย่าไปตัดนะครับแค่ ทักๆไว้ เราเดินไปทางไหน เราต้องจำไว้นะครับ เนี่ย ไม่เสียหายหรอกครับเพราะว่าเราไม่ได้ตัดนะครับ นี่ เมื่อกี้เราเดินมาทางนี้นะครับเราก็ต้องทำตำหนิไว้ แต่ก็ต้องพยายามจำให้ได้ด้วยนะครับ ว่าเรามาซ้ายหรือมาขวานะครับ ไม่งั้นจะเกิดหลงป่านะครับวิธีการเดินป่านะครับ ถ้าสองคนยังพอได้นะครับถ้าคนเดียวก็จะมีปัญหานะครับ นี่นะครับ ต้องมองด้วยสายตานะครับ จะได้ไม่หลงนะครับ เดี๋ยวเดินตามกันไปเป็นเพื่อนกันนะครับ การเดินป่านะครับต้องทำตำหนิไว้นะครับ ขาไปนะครับ ขากลับเราก็จะเดิน เข้ามานะครับ จะให้ดีนะครับ ต้องมีไฟติดหัวนะครับ พกใส่ย่ามไปด้วย อย่างของผมนี้นะครับ ครบหมดเลยนะครับ น้ำกินอาหาร เพื่อเราลงนะครับ นี่นะครับ ก็เดินดูเรื่อยๆนะครับ ตามพื้น เพราะถ้าเห็ดโคนมันออกนะครับ บางทีมันยังไม่บาน มันก็จะตุ่มๆนะครับ ถ้ามันบานจะเห็นง่ายนะครับ แต่ถ้าตุ่มๆมันจะ ถ้าคนอายุเยอะนิดนึงก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ หรือว่าคนหาไม่เป็นนะครับ จุดนี้ไม่มีนะครับ เป็นป่าธรรมชาติจริงๆนะครับที่นี่ ก็ยังมีเสียงมอเตอร์ไซค์ข้างล่างอยู่ ขี่หาเห็ดหาอะไรกันเนี่ยครับ โห นี่นะครับ อันนี้เรียกว่า หนวดพราหมณ์ ผมก็จำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ ปกติสมัยก่อนชอบเลี้ยงกล้วยไม้ป่านะครับ กล้วยไม้บ้านอะไรเงี้ย ก็จะจำได้ แต่ตอนนี้หยุดเลี้ยงมานานแล้วนะครับ อันนี้ยังธรรมชาติอยู่เลยนะครับ ก็ต้องเก็บไว้นะครับ ให้มันขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ หนวดพราหมณ์นะครับ เดี๋ยวเราก็เดินดูกันต่อไปนะครับ